สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้ตาลพามาชมที่ดินสวยๆแถวคลองโยงนะคะ อยู่ในซอยอบตศาลายาเรานี่เองขับรถเข้ามาเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ ที่ดินของเราขนาด หนึ่งร้อย ตารางวากำลังสวยเลยนะคะสำหรับซื้อปลูกบ้านนะคะ อยู่ติดมหิดลศาลายาเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเองนะคะ เป็นสระบัวเก่าค่ะ ความลึกเพียงแค่ สามสิบ เซนติเมตรนะคะ เจ้าของใหม่สามารถถมที่ขึ้นมาปลูกบ้านได้สวยงามแน่นอนค่ะ ด้านตรงข้ามจะเป็นหอพักแล้วก็ที่ประชาชนปลูกบ้านเรียบร้อยค่ะ หน้าที่ของเราตรงนี้นะคะ หน้ากว้างตามถนนเลยนะคะ ยี่สิบ เมตรนะคะ จอดรถได้เรียบร้อยสวยงาม ในส่วนของเรื่องราคา ราคาดีมากนะคะ ในการจับจองเพียงแค่ตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองเรียกว่าหาไม่ได้แล้วนะคะพี่ๆ อ่า ราคาเหมาะสมพื้นที่เหมาะสมนะคะ เจ้าของใหม่ท่านใดสนใจนัดดูพื้นที่ติดต่อตาลได้เลยนะคะ